วัสดีครับมื้อนี้เราก็สิมากิน
มากิน
ยำบักนาวไข่อะ แล้วก็มาลงมือกินกันเลย
เลย เอา เฮ้ พริก เพชร อืม เหงา
แซ่บบ่
แซ่บ
เออตำแซ่บบ่
แซ่บบ่ บ่ นานาหิวจ้ะ
นี่
แมงวันอยู่ข้างล่างไง คนผ่านอ่ะ แมงวันตอมตา เอาน้ำชดปากดีกว่า คักเห็นแน่ เอากระดาษทิชชู่แน่ เอาต้นหน่อย นะ กินได้แล้วเหมือนไอ้นิ้ว พลากินเหมือนไอ้นิ้วได้แล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องนานา ชาแนล นะครับ บ๊ายบาย